สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูไม้ที่มีลายนะครับ ลายคดไม้นะครับ เนี่ยนอกนั้นผุหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ตรงที่มีลายไทยลายคดไม้เป็นลายลวดลายที่สวยงามมากนะครับ เป็นลาย สังเกตดูดีๆนะครับ ลาย เป็นลายคดไม้นะครับ สวยงามมาก เนี่ยนะครับ เป็นลายคดไม้ที่สวยมากนะครับ ติดอยู่ในแผ่นตอไม้นะครับ สวยงาม อันนี้เราก็ได้เอามาแล้วก็ล้างทำความสะอาด เก็บไว้นะครับ เป็นลวดลายไทยนะครับ เป็นลายคดไม้ที่มีความสวยงามและก็มหัศจรรย์นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ นี่เลยเขาเรียกว่าลายคดไม้นะครับที่เป็นเองโดยธรรมชาตินะครับ มันเป็นลวดลายที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ตอไม้นี้ก็เป็นตอของไม้นะครับ ไม้สะเดานะครับ สะเดาเป็นไม้ต้นใหญ่นะครับ ลวดลายสวยงามมากนะครับ ลายเป็นลายคดไม้เหมือนตาพญานาคเลย ดูนะครับ ลวดลายคดไม้สวยงามนะครับ ซึ่งเราได้ปอกแกะเปลือกออกนะครับ เนี่ยส่วนอื่นจะผุหมดแล้วนะครับ ส่วนอื่นจะผุตามกาลเวลานะครับ แต่ส่วนที่มีลายคดไม้ก็จะเหลือไม่ผุนะครับ ดังนั้นเราจึงเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ศึกษานะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ เป็นลวดลายสวยงามมาก แปลกประหลาดนะครับ น่าศึกษาเล่นนะครับ ศึกษาและค้นหา มันเป็นไม้เป็นอะไรที่ว่าแปลกนะครับ ลายคดไม้สวยงาม